ความต้องการของแอนะคะ ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียว อยากได้หม้อหุงข้าวที่เป็นหม้อเคลือบค่ะ เป็น non-stick ข้าวไม่ติดก้นหม้อ แล้วคาเมลก็ทำได้ดีมากทุกคนตอนแรกเรากังวลว่าเฮ้ยราคาน้องอ่ะไม่แรง ราคาไม่แรงแบบนี้หม้อจะบางไหมปรากฏว่าโฮ้ยหม้อหนาใช้ได้เลยทุกคนประทับใจเลยค่ะ
เฮ้ยช่างฝาจับถนัดมือมากคนดูหูจับนะคะ หูแบบนี้มีสองข้างแล้วดูแข็งแรงมากปลั๊กไฟค่ะมีสาย ground สามขาแบบนี้มาให้ด้วยสีขาวน่ารักน่าใจแบบนี้เลยด้านใต้นะคะ มีรูระบายความร้อนนะคะที่เพื่อนๆเห็นเนาะมีหมายเลขมอกมีรูระบายความร้อนนะคะขาตั้งอุ้ยแบบดีอ่ะน่าใช้อ่ะ
สำหรับวัดโรงเรียนหรือร้านอาหารขนาดใหญ่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆเลือกขนาด สิบแปด ลิตรได้เลย การรับประกันของเขานะคะ จะรับประกันให้ หนึ่ง ปีเลยทุกคน หมายความว่าถ้าเสียหรือมีปัญหานะคะ ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องรอซ่อมด้วย แล้วอยากจะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ หม้อ non-stick นะคะ หรือว่าหม้อเคลือบตัวนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆจะใช้ข้าวได้เกือบทุกเม็ดแบบนี้เลย คือมันไม่มีข้าวติดก้นหม้ออย่างที่เคยค่ะทุกคน